อายายายาเธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้เธอจะ never say bye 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 bye
ถ้าไม่รีบแต่งตัวออกไป โต๊ะจะเต็มมะ
วันนี้วรางติดธุระ นาวอยากไปไหนไหม ไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน
วันนี้ว่างอะเนาะ
ก็ว่าไง ทำไมทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
ก็แค่ถามดูเฉยๆ ไม่อยากดีใจเก้อ
ทำไมอยากไป งั้นอยู่ห้องก็ได้
อยากอยู่ห้องมากกว่าออกไปข้างนอกเหรอคะ ก็ดีนะ นาวก็มีอะไรที่อยากทำที่ห้องมากกว่าออกไปข้างนอกเหมือนกัน
ไป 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 โอ๊ย เล่นอะไรเนี่ย
ใครเล่น ก็เห็นว่าพูดจริงทำจริงทุกครั้ง เอาไงคะ อยากจะออกไปหาอะไรอร่อยๆข้างนอกกิน หรือว่าจะอยู่ห้องให้นาวกิน
ไปข้างนอก ไปข้างนอก
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย
ไปข้างนอก
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยิน
เกียวบอกว่า ไปข้างนอก
โอเค งั้นอีกสิบนาทีเจอกันหน้าลิฟต์นะ สิบนาทีนะ สิบนาทีนะ เกียวว่างเพราะพี่วราไม่ว่างสินะ เราควรต้องดีใจใช่ไหม
นาวคงจะไม่ทำอะไรแบบนั้นใช่ไหม แบบที่ ทำให้เกียวเสียใจนะ นาว ขอบคุณนาวนะที่ช่วยจัดเก็บห้องให้ ซักรีดให้ ถ้าไม่ได้นาวเนี่ย ห้องเกียวคงไม่ต่างอะไรจากกองขยะ
กว่าเกียวจะกลับมาถึงห้อง เวลาจะนอนยังไม่มีเลย อีกอย่าง นาวช่วยเรื่องงานเกียวไม่ได้ แต่เรื่องเนี้ย นาวไม่อยากให้เกียวมาเหนื่อยเพิ่มอีก มีเวลาพักก็พักเยอะๆ
นาวคุยกับใครอยู่อ่ะ
น้องเบลอะ
อ๋อ น้องเบล
น้องทักมาถามเรื่องชีตสรุปของ final
ดูสนิทกันเร็วจัง
พอดีเจอกันบ่อยอะ น้องมาขอให้นาวไปช่วยติวให้ เอ้า เขียนเล่นทำไมอะ ยังกินไม่หมดเลย แม่อร่อยเหรอ ออกจะดูน่ากิน
สวัสดีค่ะพี่นาว พี่เกียว
เอ้า เบลมาไงเนี่ย เมื่อกี้คุยกันยังไม่เห็นบอกเลยว่าจะมา
เบลมารอเพื่อนนะคะนัดกันไว้ ไม่รู้ว่าพี่นาวจะมาที่นี่ด้วย
พอดีพี่เกียวเขาว่างอ่ะ ก็เลยมีเวลาออกมาหาอะไรกินกัน
อ๋อ วันนี้พี่เกียวว่างนี่เอง งั้น เบลขอนั่งรอเพื่อนที่โต๊ะนี้ได้ไหมคะ ไม่อยากไปนั่งรอคนเดียวค่ะ
โดนัทร้านนี้อร่อย
จริงเหรอคะ
อืม
แล้วทำไมไม่กินกันเลยอ่ะ <laughs> อ๋อ
มันเพิ่งมาเสิร์ฟไง
กินหน่อยไหมคะ
เกียว โกรธที่นาวให้น้องนั่งด้วยขนาดนั้นเลยเหรอ นาวขอโทษนะที่ไม่ได้ห้ามน้องอ่ะ นาวไม่คิดว่าเกียวจะซีเรียสขนาดนี้
นี่นาวมองไม่ออกเหรอ ว่าน้องเข้าหานาวแบบไหน
นาวว่าเกียวคิดมากไปนะ น้องเขาแค่อัธยาศัยดีแล้วนาวว่าเป็นพี่รหัสน้องเขาด้วย เราแค่สนิทกันเพราะว่าสายรหัสเดียวกัน ทำไมต้องคิดอะไรแบบนั้นด้วยอ่ะ
นาวไม่เห็นสายตาที่น้องมองนาว ไม่เห็นรอยยิ้มที่น้องเขายิ้มเยาะเกียวเหรอ
ยิ้มย้ออะไร ถ้าเกียวอคติกับน้องแบบเนี้ย นาวว่าเราคงคุยกันไม่รู้เรื่อง
เกียวไม่ได้อคติ นาวคิดว่า เกียวใส่ร้ายน้องเขาเหรอ
นาวยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลย ฟังกันหน่อยดิ ไม่มีอะไรก็คือไม่มี
และที่ไปรับไปส่งน้องเขาไปไหนมาไหนด้วยกัน จะแก้ตัวยังไง ถ้าคนอื่นไม่บอกเกียว เกียวจะรู้ไหม
นาวก็แค่พาน้องไปติวหนังสือพาน้องไปกินข้าว สายรหัสเขาก็ทำแบบนี้ปะ ปกติ ทำไมต้องคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องไร้สาระด้วยวะ
แต่น้องเขาไม่ได้คิดกับนาวเหมือนพี่น้องไง
แล้วที่พี่วรางอะ เกียวก็ไปอยู่กับพี่วรางทุกคืน นาวก็ไม่ชอบเหมือนกัน ที่เกียวไปอยู่กับพี่วรางบ่อยๆนาวก็ไม่ชอบเหมือนกัน ที่ต้องเห็นทั้งคู่ใกล้ชิดกันอะ เราพูดเลยได้บ้างไหม เราไม่พอใจบ้างได้ปะฮะ
แต่เกียวไปทำงาน
ก็ใช่ เกียวบอกเกียวไปทำงาน นาวว่าถ้าไปติวให้น้อง ต่างกันตรงไหนวะ
เกียวเป็นเพื่อนกับวลาง และเกียวก็เลือกนาว เกียวต้องทะเลาะกับวลางเพื่อนที่เกียวสนิทที่สุดก็เพราะว่าเลือกนาว เกียวไม่คิดเลยอะ ว่านาวจะทำตัวเด็กแบบเนี้ย
ต้องการจะบอกอะไร จะบอกว่าเรื่องผิดงั้นเหรอ จะบอกว่าถ้าเรื่องพี่วรางคงดีกว่านี้ใช่ปะ งั้นก็เอาดิ ไปเลย ไปคบกันดิ ไม่ต้องมาทนคนนิสัยเด็กๆแบบนาง
สภาพดูไม่ได้เลยนะ อ่ะ มีคนเคยบอกฉันว่าถ้าร่างกายได้รับน้ำตาลจะทำให้อารมณ์ดี
ขอบใจนะ
เฮ้ย ปกติถ้าฉันแกล้งแกแกคงโวยวายไปแล้ว ไหน อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
หมออย่ามายุ่งกับเรื่องของคนไข้เลยค่ะ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนเถอะ แล้วนี่รูเมทของคุณหมอนี่หายไปไหนแล้วล่ะคะ
น้องเขาไม่เรียน อาจารย์นัดเรียนเพิ่ม แกทะเลาะกันมาใช่ไหม พ่อน้องรหัสปีหนึ่งของฉันสินะ พอดีฉันได้ยินที่ดากับระดามันคุยกัน นี่ ให้ฉันเรียกน้องมาคุยให้ไหม ถึงจะเป็นพี่น้องสายรหัสกัน แต่ก็ควรให้เกียรติคนรักของพี่บ้าง เด็กนั่นก็ควรคิดถึงแกบ้าง สนิทกันเกินไปก็ไม่ดี
มันพูดยากกว่าแก ฉันกับแกสนิทกัน แล้วแกก็เคยชอบฉัน ถึงจะแค่เคย แต่เรื่องชอบน่ะ นาวรู้ดี
แกเลยกลัวว่าถ้าฉันพูดไป นาวจะย้อนแกงั้นเหรอ
อืม เอาจริงๆนะ ก่อนหน้านี้ ฉันยังไม่รู้เลยว่าแกยังมีความรู้สึกอะไรกับฉันอยู่ไหม จนกระทั่งน้องคนนั้นเดินเข้ามาในชีวิตแก ฉันก็ถึงได้รู้ว่า ฉันกับแกเราบริสุทธิ์ใจที่จะเป็นเพื่อนกันจริงๆ แต่ฉันไม่รู้ว่านาวจะเชื่อฉันไหม ฉันอยากจะเชื่อใจนาวนะ แต่มันยากมากจริงๆว่ะแก
ไม่ต้องร้อง เฮ้ย มานี่มา โอ้
มันคงไม่จำเป็นแล้วสินะ ไม่ว่างโว้ยไม่ต้องชวน ไม่ไป แค่นี้ก่อนนะ เกียวเป็นไรอ่ะ
ก็ ก็ช่วงนี้ผิวเกียวไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เพิ่งกลับมาจากทะเล ไหนจะวิ่งอีก
นี่ นาวเอานี่มาด้วย วิตามินเม็ดฟู่ อืม อาริกาโต สุขสันต์วันครบรอบนะ เกียว
ที่ผ่านมา เกียวไม่เคยพยายามทำความเข้าใจนาวเลย เกียวเองที่งี่เง่า
เธอตามมาคนที่พอดี I think your answer is me 'Cause I'm the one and only Yeah, only
If I be your somebody เธอนั้นจะโชคดีที่สุด เพราะว่าฉันนั้นสวยสุดๆ I will be a good girl เธอจะ be my whole world
ต้องรักฉันไม่ต้องมี logic ไม่ต้องพึ่งซ้อนไม่ต้องมีคิวปิดเธอแค่มีฉันไม่ต้องมีใครอีก Please me baby I be your stupid girl
ตรงๆเธอมารักฉันไหม Look at me 'cause I'm your type
My lips, my mind, my head อ่ายายายาเธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้ 'Cause I never say bye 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 Ooh, but you get lucky
Baby boy อีกเต้าความรัก อยากจะเข้าไปยิ้มสู่คนเมื่อฝัน อย่าเก๊กไป
ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจ
ชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy.
Show me, show me, boy, baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าเก๊กนานแต่ฉันไม่ต้องฟัง ฉันอยากพยายามถ้าเธอชอบฉันฉันก็ชอบเธอ